การอ่านการ์ตูนอ่ะใครที่เป็นสายเหมือนแน็กอะซื้อมาเพื่ออ่านการ์ตูนนะคะ แทนที่ฉันซื้อจอใหญ่กว่ามือถือแล้วจะได้ตัวหนังสือที่ใหญ่กว่า ไม่จ้าเล็กจ้าแบบ ตอนอ่านก็คือหยีตาไม่ไหวนะคะ แต่ละ account นะคะ ปุ่ม retweeter ไม่เท่ากัน งงแล้วหนึ่ง
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวอย่างนะคะ จากกล้องหลัง iPad mini นะ ก็เนี่ยค่ะ ถ่ายพวกแพ็กเกจอะไรเงี้ย มันจะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ยใกล้ประมาณนี้เลย
สีลิปสติกที่แนกรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับความเป็นจริงอ่ะก็คือจอ iPad นะคะ ชอบในส่วนของกล้องหน้ามากๆที่จะเป็นเลนส์วายที่แนกรู้สึกว่าตั้งแต่ได้มาก็ใช้บ่อยนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามากันแบบว่าชิลๆสบายๆนะคะ เพราะว่าก็คือไม่ได้จะมารีวิวเครื่องสำอางหรือว่าแต่งหน้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ beauty นะคะ เพราะว่าเราจะมารีวิวนี้เลยค่ะ iPad mini นะคะ อย่าเรียกว่ารีวิวเลย เรียกว่าเมาส์มอยดีกว่า เป็นเหมือนแบบเพื่อนสาวพูดคุยกันว่า ฉันใช้แล้วฉันรู้สึกอย่างไรบ้างแบบแกมันมันควรไหมมันตำดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะนะ แล้วก็ใครที่ไม่เคยเอ่อเข้ามาดูช่องนี้นะคะ ก็ต้องบอกกันไว้นะคะว่าไม่ได้เป็นสายไอทีเลย คือเป็น user แบบ user โง่ๆที่ไม่เคยใช้ iPad แท็บเล็ตมาก่อนนะคะ นี่คือเครื่องแรกในชีวิตของฉันที่เพิ่งเคยมีกับเขานะคะนะก็จะเป็นแบบ real experience ที่เรียกได้ว่า new อ่ะ คือถ้าเป็นการเล่นเกมก็คือแบบไก่นะคะแรงกากๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อ่ะมาแบบเมาส์มอยพูดคุยกันชิลๆแล้วกันนะคะ และถ้าถามว่าเนี่ยเป็นสายอะไร อันนี้จะเป็นสายที่ชอบอ่านการ์ตูน ชอบอ่านเว็บตูน ชอบดู YouTube นะคะ แล้วก็เล่นโซเชียลเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมารีวิวมุมมองในส่วนของคนที่ชอบทำอะไรแบบนี้ จะไม่ใช่เป็นสายเล่นเกมนะคะ บอกไว้ก่อนเลยใครที่มาดูเพื่อที่จะเฮ้ยเครื่องนี้เล่นเกมลื่นไหมอะไรอย่างไรข้ามเลยค่ะ ข้ามไปเลยนะคะ ช่องอื่นเขามีรีวิวกันแบบแน่นนะคะ ช่องนี้ไม่มีค่ะ เพราะว่าเกมที่มีในเครื่องนี้มีแค่เกมเดียวเป็นเกม Two Dot ที่ไม่ได้กินแรมอะไรเลยนะคะ เล่นไม่ยากเลยเป็นวงกลมโง่ๆให้เรานั่งหมุนจิ้มๆแค่นั้นนะคะ ที่เล่นเกมเป็นก็มีแค่นี้ ฉะนั้นสายเกมข้ามไปนะคะ มาค่ะก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทีละหัวข้อเลยแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เนี่ยอยากจะพูดถึงนะคะหลังจากที่ได้ลองใช้มาประมาณสองสัปดาห์ได้มั้งคือจำไม่ได้แต่ว่ายังไม่ถึงเดือนนะคะนะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ เป็นในส่วนของคำว่าจอย้วย อันนี้ต้องบอกกันตามตรงว่าเพิ่งรู้จักคำนี้เลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหากับการอ่านหรือว่าเล่นอะไรแล้วรู้สึกว่ามันย้วยคือนักยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าจอย้วยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เออมันก็เล่นได้ปกตินะสำหรับแน็กนะคะ ที่เป็นมือใหม่อย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้มีปัญหากับปัญหานี้นะคะ ปัญหาจอย้วยที่เขาแบบว่าอ่ะคุยคุยกันรีวิวกันในแต่ละช่องนะคะนะ ต่อมาเป็นในส่วนของการเล่นโซเชียลนะคะ ก็เดี๋ยวมาพูดกันทีละแอปนิดๆหน่อยๆละกันโซเชียลเนี่ยในส่วนของ Facebook ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โอเคดีเล่นได้ตามปกติเลยนะคะ ส่วน Twitter นะคะ Twitter เนี่ยอันนี้แอบมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่า ตัว Retweeter ของเขาเนี่ยมันเล็กมากไอ้ปุ่มตรง mention ปุ่มตัวหัวใจเนี่ย เล็กไม่ไหวมันจิ้มยากฉันแบบคือต่อให้เรากดขยายแล้วแสดงผลให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นตัวหนังสือใหญ่ขึ้นแต่อย่างอื่นก็คือยังเล็กเหมือนเดิมนะคะนะแล้วก็แต่ละ Account นะคะปุ่ม Retweeter ไม่เท่ากัน งงแล้วนึ่งว่าเกิดจากอะไรนะคะนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่นิดนึงชาว Twitter หงุดหงิดมากนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ Instagram ที่ก็อย่างที่คนทราบกันดีว่ามันไม่เต็มจอนะคะมัน มันเป็นอัตราส่วนที่แบบเมื่อไหร่จะเต็มจอจ้ะแม่แต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เล่นได้แหละมันก็ไม่ได้ถึงกับว่ามีปัญหามากขนาดนั้นและต่อมานะคะเป็นในส่วนของการอ่านการ์ตูนอ่ะใครที่เป็นสายเหมือนแน็กอะซื้อมาเพื่ออ่านการ์ตูนนะคะคือแน็กชอบมากเป็นคนที่อ่านเว็บตูนกากาเว็บตูนนะคะก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะที่เป็นคลิปเซอร์ไพรส์พ่อแม่นั่นแหละอันนั้นอะแน็กก็บ่นไปแล้วรอบนึงแล้วก็จะบ่นอีกรอบนึงว่าตัวหนังสือแม่งโคตรเล็กเลยพี่น้องมันแบบมันเล็กมากนะคะในส่วนของที่เป็นไอเนี่ยพวกเรื่องย่อการคอมเมนต์อะไรต่างๆที่เป็นพวกเมนูอะไรเงี้ยตัวหนังสือเล็กมากเล็กแบบ แทนที่ฉันซื้อจอใหญ่กว่ามือถือแล้วจะได้ตัวหนังสือที่ใหญ่กว่าไม่จ้าเล็กจ้าแบบ ตอนอ่านก็คือหยีตาไม่ไหวนะคะแต่ตัวหนังสือที่เป็นในรูปภาพตอนที่เราอ่านอะไรเงี้ยโอเคเขาน่าจะฟินเลยเพราะใหญ่สะใจนะมันก็ขยายตามไอ้หน้าจอของเราอะเนาะนะคะคือมันมาเป็นไฟล์รูปภาพไงตัวหนังสือมันก็ใหญ่ตามโอเคตอนที่อ่านเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันได้แต่ว่าตอนที่อ่านคอมเมนต์คือหงุดหงิดนะคะนะแล้วยังไม่แก้สักทีนึงอันนี้ก็คือ ก็ต้องบอกนักพัฒนาแอปนะคะว่าช่วยทำเวอร์ชันที่รองรับ iPad หน่อยได้ไหมคะกราบนะคะกราบแต่ว่านายคิดว่าอันนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบอ่านพวกมังงะอะไรเงี้ยเพราะว่าอัตราส่วนหน้าจออ่ะมันโอเคดีมากๆนะคะสำหรับอ่าพวกอย่างเงี้ยที่เป็นการ์ตูนช่องๆแบบนี้นะคะตรงสื่อก็กำลังดีนะคะนะแล้วก็ใครที่ชอบอ่านนิยายเป็นสายแบบว่านิยายเด็กดีลิดอะไรจอยลดาเมฟอะไรเงี้ยแนกว่าโอเคเพราะว่าของเขาเนี่ยสามารถที่จะมีเมนูนะคะในการเพิ่มขนาดตัวอักษรได้อะไรเงี้ยก็อ่าไม่มีปัญหาเรื่องตัวหนังสือเล็กนะคะอ่านได้โอเคเลยและมากันกับสายช็อปนะคะก็ขอพูดถึงสองแอปละกันนะคะก็จะมี Shopee กับ Lazada เนาะที่คนแบบว่าใช้กันซะส่วนใหญ่นะคะ Shopee เนี่ยก็ยังคงเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะที่ยังไม่ใหญ่เต็มจอนะคะอันนี้ก็ต้องรอทาง Shopee เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อที่จะโอเคให้มันมันเป็นสัดส่วนของ iPad สักทีนึงเพราะว่าอะไรจ้าเธอจะยอมแพ้ Lazada หรอ Lazada เขาเต็มจอแล้วจ้า Shopee เธอเธออย่ายอมนะเข้าใจไหมคือ Lazada นางทำมาเป็นไซส์ iPad แล้วนะคะอันนี้คือดีคือเลิศนะคะตัวหนังสืออ่านรู้เรื่องเป็นอัตราส่วนที่ดีงาม Lazada ฉันแบบ ยกนิ้วให้นะคะ และต่อมานะคะก็มากันในส่วนของการดูหนังฟังเพลงนะคะ ซึ่งอ่ะอย่างนายเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะคะ ในส่วนของลำโพงที่มันออกสองข้างจ้านะคะ ออกซ้ายขวานะคะ ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบโอ้ Amazing ขนาดนั้น เพราะว่าแท็บเล็ตเขาก็เออออกสองข้างกันมานานแล้ว แต่คือก่อนหน้านี้แน็กลังเลระหว่างตัวนี้แล้วก็ Gen เก้านะคะ แต่ที่เลือกอันนี้เพราะอะไรมันออกสองข้างไง Gen เก้ามันออกข้างเดียว คือฉันไม่ชอบเลยอะไรที่มันเวลาเราดูหนังแนวนอนใช่ปะแล้วมันออกข้างเดียวคือ คือบ่ได้อะรู้สึกแบบยังไงก็ไม่รู้นะคะนะ ส่วนอัตราหน้าจอนะคะของเขาเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ มันจะไม่ได้เป็น สิบหกต่อเก้า ฉะนั้นเนี่ยพวกขอบดำด้านบนล่างอะไรเงี้ยมันจะหนานะคะนะ ก็อาจจะรำคาญตานิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ และนอกเหนือจากขอบบนล่างที่เหลือเยอะแล้วนะคะ ก็ยังมีบางแอปนะที่ไม่สามารถที่จะขยายให้เต็มจอได้ค่ะ อย่างแอป Bilibili หรือว่าแอป Pops นั่นเองนะคะ ก็ต้องมารอดูกันในอนาคตนะว่าทางแอปของเขาเนี่ยจะมีการปรับเวอร์ชันให้มันสามารถที่จะขยายเต็มจอได้ไหมค่ะและมากันกับสีภาพหรือว่าจอภาพนะคะ ก็มีหลายๆคนเขารีวิวไปว่าเออสีภาพสีจออะไรเงี้ยมันสวยสู้แท็บเล็ตไม่ได้ มันไม่ได้เป็นจอที่ให้มาดีขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของแน็กเองเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าแน็กอะไม่ได้ชอบจอที่มันแบบ สีสดมากขนาดนั้นหรือว่าแบบ พุ่งขนาดนั้นนะนึกออกปะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีแต่แนรู้สึกว่าสีจอ iPad อะเป็นสีจอที่ใช้แล้วไม่ปวดตาไม่แสบตาเท่าไหร่นะคะ ใช้ได้นานอะในความรู้สึกแน็กนะ อันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าแน็กก็มี Android ของแน็กที่เป็นมือถือ ซึ่งแน็กรู้สึกว่าหน้าจอมือถือมันสีสดมาก มันแบบว่าเออเวลาที่เราดูคลิปตัวเองอะสวอตสีลิปสติกนะ ถ้าเทียบกันแล้วนะคะการดูในมือถือกับดูใน iPad อะสีลิปสติกที่แน็กรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับความเป็นจริงอะก็คือจอ iPad นะคะ ก็เลยแบบเออ happy อะไรเงี้ย เวลาที่แน็กทำคลิปตัดต่อคลิปอะแน็กจะมาเช็คสีใน iPad ของแน็กเป็นประจำเลย เพราะนั้นรู้สึกว่ามันได้สีที่แบบโอเคอะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของกล้องแล้วก็วิดีโอ ในส่วนของกล้องและวิดีโอเนี่ย อันนี้ทางเราก็ชอบในส่วนของกล้องหน้ามากๆที่จะเป็นเลนส์วายที่แน็กรู้สึกว่าตั้งแต่ได้มาก็ใช้บ่อยนะคะนะ เวลาที่เราอยู่บนรถอะแล้วถ่ายอะแน็กรู้สึกว่ามันได้มุมมองที่โอเคครอบคลุมดีมากๆนะคะ แล้วแสงก็สวยนะคะ แต่ว่าถ้าถ่ายในที่มืดก็คือตุย <laughs> น้อยแตกน้อยกระจายมากจ้านะ แต่ว่าโอเคแล้วก็แบบเลี่ยงกันถ่ายกลางคืนนะคะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยแน็กไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ จะมีถ่ายลง ไอ จี Story บ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแน็กก็รู้สึกว่ากล้องหลังเนี่ยก็อยู่แบบที่โอเคนะคะ สามารถที่จะถ่ายพวกสินค้าอะไรเงี้ยได้ชัดเจน แล้วก็รู้สึกว่าเออมันถือถือได้ใกล้ดีนะคะ โดยปกติเราเนี่ยจะใช้มือถือถ่าย ซึ่งแนรู้สึกว่ามันถ่ายใกล้ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย พอถ่ายใกล้ปุ๊บแม่งสลับไปเป็นเลนส์ macro แล้วก็กลายเป็นว่าภาพไม่ชัดนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยแนรู้สึกว่ามันถ่ายใกล้ได้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเลนส์ macro ให้เรา แต่ว่ามันก็ยังชัดดีอยู่อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะชอบนะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวอย่างนะคะ จากกล้องหลัง iPad mini นะ ก็เนี่ยค่ะ ถ่ายพวกแพ็กเกจอะไรเงี้ย มันจะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ยใกล้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็พวกตัวหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ชัดดีนะคะ เนี่ยถึงแม้ว่าตัวหนังสือของเราจะเล็กมากๆ มันก็ยังเห็นชัดเจนดีอยู่นะ จะมีก็แค่โฟกัสที่อาจจะแบบไม่ได้เร็วมากนะคะทุกคน อืม อาจจะมีวืดบ้างอะไรบ้างนะคะ เนี่ย อ่ะ โฟกัส โฟกัสข้างหลัง โฟกัสข้างหน้า เออ นี่ประมาณนี้ นี่อ่ะช้าแล้ว เห็นปะ มันก็จะมีแบบเด๋อๆบ้างนะคะ บางครั้งก็เร็ว บางครั้งก็ช้า <laughs> และกล้องหลังของเขานะ ก็มีแฟลชให้ด้วยนะคะ นี่เลย
โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอของกล้องหน้า iPad mini ที่เป็นแบบไม่ใช่เลนส์วายนะคะ อันนี้จะเป็นแสงในห้องที่ก็ไม่ได้สว่างมากนะคะ จะออกมาประมาณนี้เลย ก็คือมันจะไม่ได้ชัดมากเห็นไหมถ่ายใกล้อะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ เส้นผมเส้นผมกลายเป็นแบบว่า <laughs> noise แตกมากค่ะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดไฟเพิ่มอีกสักนิดนึงดีกว่า อ่ะ อันนี้เปิดเปิดไฟเพิ่ม ดูสิ ชัดขึ้นไหมเออ คือมันก็ได้ประมาณเนี้ยทุกคน ชัดขึ้นมานิดนึง <laughs> ส่วนอันนี้เป็นเลนส์วายค่ะทุกคน มุมจะกว้างยิ่งขึ้นนะคะนี่ เออ แล้วก็ความชัดได้ประมาณนี้แบบถ่ายใกล้ๆ อืม โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแสงที่แบบว่าเราไปปิดไฟมานะคะ มันก็จะมืดลงนิดนึง ความชัดก็จะชัดน้อยลงมาหน่อย
อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้องหลัง iPad นะคะทุกคน อ่า ก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะ ซูมได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย อ่ะ ดูสิ ไม่ชัดเลยจ้า แบบ อืม เบลอไม่ว่าหยี อ่ะ ได้แค่เนี้ย ค่ะชา
แล้วก็ในส่วนของเอ่อเขาเรียกอะไรนะไอ้ Center Stage อะที่ที่เขาโปรโมทอะก็แน็กไม่เคยใช้เลย เพราะว่าเหมือนมันจะเป็นแค่กับบางแอปที่สำหรับพวก call ประชุมในแอป Zoom อะไรเงี้ยมันถึงจะมีฟังก์ชันนี้ใช่ไหมคะ เออเราก็ไม่เคยประชุมมาก่อนอะเนาะ <laughs> ก็เลยไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ แล้วก็มาประเด็นสุดท้ายนะคะสำหรับ Apple Pencil ที่ แทบจะไม่ใช้เลย ซื้อมาทำไมวะเนี่ย ก็คือมีวาดรูปเล่นบ้าง บ้างอะเข้าใจว่าบ้างไหมคะทุกคนคือมันแบบใช้น้อยมากนะคะ ก็เออไม่รู้จะรีวิวอะไรแบบใช้น้อยมากจริง แล้วในใช้เป็นแอปอันเนี้ย Sketchbook อะที่ก็รู้สึกว่ามันก็มีแอบหน่วงๆนะ มีบางครั้งที่มันก็ค้างนะคะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าเราจ่ายไปราคาเท่านี้มันยังค้างอีกเหรอ ก็มีแบบแอบหงุดหงิดบ้างเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้อ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปแบบว่าสิ่งที่นายชอบแล้วก็ไม่ชอบของ iPad mini รุ่นนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยก็คือขนาดเนาะ ขนาดเนี่ยก็ซื้อเพราะขนาดนี้แหละ เพราะว่าขนาดของเขามันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ สามารถที่จะใส่กระเป๋าไปข้างนอกได้อยู่นะคะนะ แล้วก็สีจอที่โอเคเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเค รู้สึกมีความถนอมสายตานะคะ ใกล้เคียงกับความเป็นจริงไม่ได้สดมากจนเกินไป แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันอันนี้แน็กชอบมากๆก็คือฟังก์ชันที่จะเป็นขนาดตัวหนังสือที่เราสามารถที่จะแบบว่าย่อขยายได้ สมมติว่าแอปนี้เราอยากให้มันเล็กลงหน่อย แอปอีกแอปนึงเราอยากให้มันขยายใหญ่หน่อย คือเขาสามารถทำได้ แต่ข้อเสียก็คือไม่ใช่ทุกแอปที่ทำได้ค่ะ มันจะมีบางแอปที่แบบอ่ะก็ทำได้ อย่างเช่น Facebook Instagram Twitter อะไรเงี้ย ขยายได้ แต่บางแอปที่แบบมันไม่ได้รองรับ มันก็คือไม่รองรับ ขยายไปก็ก็เท่าเดิม ส่วนใหญ่นะคะ ปัญหาที่แนกพบเจอก็คือมันจะมาจากแอปนั่นแหละนะคะ ที่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อสำหรับ iPad นะคะ มันเออส่วนใหญ่เขาจะทำมาสำหรับเป็นมือถือใช่ไหมล่ะ พอมาใช้ใน iPad เนี่ยบางอย่างมันมันไม่ได้ไงนะคะ เออไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าอัตราส่วนมันก็จะยังมีปัญหาอยู่บ้าง อันนี้เราก็ต้องรอดูในอนาคตนะคะว่าอ่า Apple หรือว่าแอปอะไรเงี้ยมันจะมีการจูนเข้าหากันมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่กำลังสนใจตัว iPad mini นะคะ ว่าจะตามหรือไม่ตามดีนะคะ ก็ลองนำไปตัดสินใจกันดูนะคะ และใครที่มีคำถามอะไรอยากจะมาพูดคุยนะคะ คอมเมนต์กันได้ด้านล่างนี้เหมือนเดิมเลยค่ะอ่ะนายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย